อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้ ถ้าหลวงพ่อรับนิมนต์นะหลวงพ่อคงจะไปอยู่นู่น วัด วัดดอนธาตุ จังหวัดอุบล งานหลวงปู่เสา กันตะสีโล ครบรอบ ทำบุญ ที่ วัดดอนธาตุที่หลวงพ่อเคยไปนะวัดดอนธาตุมันอยู่กลางน้ำ แม่น้ำมูล แม่น้ำมูล ตรงนั้นมันแยกเป็นสองสาย มันก็เลยเป็นดอน เป็นอยู่กลางดอนกลางน้ำ เขาก็นิมนต์หลวงพ่อแต่หลวงพ่อโอ้ไกลเหลือเกินไปไม่ไหวละ มันไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่มละ ตลอนตลอนไปไม่ไหว ไกลเกินไป แต่เขาก็นิมนต์ แต่หลวงพ่อ มีแต่ยกมือไหว้ อยู่ทางนี้แหละ เคารพสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา แล้วก็เมื่อเช้า ท่านหน่อยโทรมาหา พ่อน้อยบอกบอกว่าแม่ชีอยู่ที่ วัดท่านบัวบ้านวังแค่ ตายเมื่อคืนเนี่ยวะ เรื่องสอบสืบสอบแล้วจะเป็นยังไง ทำไมวะ เป็นคนไหน คนที่ป่วยคราวคราวก่อนนะจะไหมก็ว่าหายแล้วนี่วะ ทำไมไม่ได้ยินข่าวข่าวข่าวว่าป่วย ป่วยไม่ป่วยก็ตายได้เลยต้องข่าวตายละ วันก่อนได้ยินข่าว พระท่านมรณภาพที่บ้านกลางใหญ่ ที่หลวงพ่อมาแสดงธรรมเมื่อวันที่สามสิบพอเสร็จจากงานขององค์หลวงตา วันที่สามสิบแล้วก็ตอนบ่ายมาแสดงธรรมที่วัดนิโรธรังสีวัดหลวงปู่เทศ บ้านบ้านเก่าของท่านบ้านหลวงปู่เทศคือบ้านกลางใหญ่บ้านสีดานาสีดา หลวงพ่อได้มาแสดงธรรม ท่านบวชมา สามสิบกว่าพรรษามั้ง <coughs> อายุเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม มรณภาพเป็นพระครู แต่วันนี้ก็ได้ยินข่าวแม่ชีตายอีก เมื่อวานก็โยมตาย โยมบ้านตาย ชาวบ้านนะที่ไปบิณฑบาตใส่บาตรทุกวันเป็นโยมผู้ชาย อายุประมาณสักหกสิบกว่าปีมั้ง เดี๋ยวละลูกหลานเนี่ย สรุปแล้วก็คือ โยมก็ตายพระก็ตายแม่ชีก็ตาย <coughs> ความตายไม่ได้เลือกใคร นะพวกเราท่านทั้งหลายจะตั้งอยู่ในความประมาท ตาย ติดติดกันเลยเมื่อวานเนี่ยเผาโยม ที่วัดเนี่ย เมรุวัดของเรานะจุดพลุสนานสนั่นหวั่นไหวเมื่อวานเนี่ย วันนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ชีตายอีก <coughs> วันนี้เป็นวันที่สอง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ก็รู้สึกอากาศ เย็นลงนะลูกหลานตาม ที่กรมอุตุอุตุเขาประกาศว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ จะมีอากาศหนาวเข้ามาอีก แต่ตามไม่จริงวันนี้ถ้าวันที่สองนะ ถ้าหากว่า แต่งเอาได้นะ หลวงพ่อว่าแต่งเอาขนาดวันนี้แหละ ไม่ร้อนไม่หนาวพอดีพอดี หนาวก็ไม่หนาวมาก คำว่าร้อนไม่มีละ เย็นสบาย แต่เราจะแต่งเอาได้ยังไง ให้ได้อย่างใจเราทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ทั้งโลกนะอย่างที่หลวงพ่อเคยพูด เราเกิดมาในโลกจะให้ได้อย่างใจตัวเองทุกอย่างไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าที่ไหนเถอะ อยากจะให้มันได้อย่างใจตัวเองนะ ละกิเลสชำระกิเลส โลภโกรธหลง ใจบริสุทธิ์ นั่นแหละ ใจเป็นมาตรฐาน standard ไม่กระเพื่อม เนี่ยนะใจพอดี อะไรทุกอย่างพอดีหมด เพราะอะไรเพราะ ใจของเราพอดี จิตจริงที่จะทำให้ มันกระเพื่อมสกัดออกหมดแล้ว <coughs> มีแต่ความพอดี ถ้าไม่ ถ้านอกจาก ใจบริสุทธิ์แล้วนะอย่าหวังเลย มันจะพอดี มันกระเพื่อมฝ่ายหนึ่งมันก็กระเพื่อมฝ่ายหนึ่ง มองมอง โลกมองได้หลายหลายแนวนะอย่างที่หลวงพ่อได้พูด โลกวัฏฏะสงสารใบนี้นะ เราจะไปมองมุมเดียวไม่ได้ต้องมองได้หลายมุม การเป็นอยู่ก็เหมือนกัน เราจะไป ต้นไม้เนี่ยเราต้องการแต่แก่นเท่านั้นแหละ เราไม่ต้องการแต่กระพี้ใช่ใครๆก็ต้องการแก่น เพราะ <coughs> เอามาใช้งาน เอามาสร้างบ้านเอามาทำเฟอร์นิเจอร์จะทำอะไรก็ตามก็ต้องการแก่น แต่ก่อนที่มันจะเป็นแก่นนั่นนะ วิธีการปลูกปลูกของเขานะจะเป็นยังไง นี้ก็เหมือนกันนะ การประพฤติปฏิบัติธรรม เราต้องการความหลุดพ้น จากอาสวะกิเลส ให้จิตใจบริสุทธิ์ ให้ไม่ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ให้ปฏิบัติบูชา ให้ปฏิบัติเท่านั้น ไม่ต้องยุ่งกับอย่างอื่น แต่มันพูดก็พูดได้ แต่ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยท่านให้มองหลายมุม <coughs> มองหลายมุมอย่างที่หลวงพ่อพูดนะนะ อามิสบูชาก็จำเป็นปฏิบัติบูชาก็จำเป็น แต่พระพุทธเจ้าท่าน ยกเลิศเลอ คือปฏิบัติบูชาเลิศกว่าอามิสบูชา หลวงพ่อก็เคยเล่าให้พวกเราฟัง แต่หลวงพ่อไม่เคยปฏิเสธว่าไม่ต้อง อามิสบูชาไม่ต้องเลย เอาแต่ปฏิบัติบูชาเท่านั้น หลวงพ่อก็ไม่เคยพูดอย่างนั้นอีก <coughs> พอเราอยู่ในโลก วัฏฏะสงสาร ถ้าลูกหลานไม่ใส่บาตรให้หลวงพ่อนะ ไม่มากราบมาไหว้หลวงพ่อไม่มาวัดหลวงพ่อไม่ใส่บาตรหลวงพ่อ ไม่ดูแลหลวงพ่อไม่ถวายปัจจัยสี่หลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะอยู่ได้อย่างไร หลวงพ่อเป็นเป็นผู้อยู่ภายใน เป็นช้างเท้าหน้านะ เป็นผู้นำเดิน ถ้าลูกหลานไม่ให้การสนับสนุน หลวงพ่อก็อยู่ไม่ได้อีกเหมือนกัน เพราะนั้นหลวงพ่อก็ ต้องอาศัย ลูกหลาน ที่ว่าอามิสบูชา ลูกลูกหลานให้การสนับสนุน แต่ลูกหลานให้การสนับสนุนมีแต่บอกให้ลูกหลาน ทำบุญทำทานเท่านั้น ไม่ได้สอนเรื่องศีลเรื่องธรรม เรื่องชำระจิตใจ จะทำยังไงให้จิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส มีแต่สอนให้ทำทานอย่างเดียว ให้สูขายขายไร่ขายนา ขายสิ่งที่มันมีเนี่ยเอาเอามาให้เราทั้งหมดนะทำบุญทั้งหมดนะ ถ้าจะไปมองอย่างนั้นมันก็โง่อีกเหมือนกัน เพราะนั้น สิ่งเหล่านั้นอันนั้นคือปัจจัยเครื่องอาศัย มันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน จากนั้นก็เนี่ย สู่เจ้าอย่าลุ่มหลงมัวเมานะ ถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะเลี้ยงร่างกายเนี่ยอีกสักวันหนึ่ง ตายทั้งหมด เพราะนั้นสู่เจ้าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ปฏิบัติบูชานะให้เร่งภาวนานะ ให้ชำระใจนะ ตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมานะ อันนั้น มันเพียงแต่ว่าประคับประคอง ให้เราอยู่ได้ จากนั้นเราก็เหมือนกับเราขึ้น เรือขึ้นแพอย่างนั้นนะ เรือแพน่ะ เราจะไปกอดเรือกอดแพได้เรือได้แพแล้วไม่ไปไหน มันไม่ได้นะ เมื่อได้เรือได้แพขึ้นมาแล้วก็ ยังไงจึงจะข้ามฟาก เพราะมันฟากนี่อยู่ทางฝั่งฟากนี่เนี่ย มีแต่ทุกข์ มีแต่ สัตว์ดุร้ายอสรพิษ มีแต่พิษภัยนั่น เข้าข้ามไปดู ข้ามไปสู่แดนอมตะมหานิพพานนั่นนะ เป็นแดนเกษม เราจะไปส่งเสริมให้เขาอยู่ในเรือตลอด ไม่ได้ ในเมื่อขึ้นเรือแล้วกัน ก็ต้องบอกแนะนำให้เดินเรือ ข้ามฟากฝั่งไปสู่มรรคผลนิพพาน นี่แหละสรุปแล้วก็คือ อามิสบูชาก็คือเรือ จากนั้นเราก็เดิน พอได้เรือแล้วก็ปฏิบัติท่าน พอไปตัดปฏิบัติไปถึงข้ามฟากฝั่งไปทางนู้นนะคือพระนิพพาน เป็นแดน ที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเชิดชูบูชา ว่าเลิศประเสริฐ ในการปฏิบัติบูชาเพื่อพ้นทุกข์ จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนั้นเลิศประเสริฐที่สุดแต่เราจะมองข้ามอามิสบูชาทีเดียวไม่ได้ แต่อามิสบูชาเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน แต่บางคนก็สุดโต่ง ไม่ต้องสร้าง เจดีย์ไม่ต้องสร้างพระพุทธรูปหรอก เป็นเครื่องผูกพัน เห็นไหมล่ะ ขนาดพระพุทธรูปยังเอาไปฝังดินเอาไปทุบทิ้ง ไม่ให้กราบไม่ให้ไหว้กราบอิฐกราบหินกราบปูนกราบทรายกราบเหล็ก กราบทองเหลืองทองแดง มันจะมีประโยชน์อะไร นี่แหละมันโง่ มันมอง มองทางด้านเดียวเกินไป ทองเหลืองก็จริงอยู่แต่เขาปั้นขึ้นมาก็เพื่อบูชา เพื่อเปรียบเทียบว่านี่คือองค์แทนพระพุทธเจ้า เราไม่ได้กราบทองเหลืองเรากราบ กราบกราบพระคุณของพระพุทธเจ้า เวลาเรากราบทีไรเรานึกนู่น นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว อบรมสั่งสอนเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมจะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เกิดความเบื่อหน่ายคลาย จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตามแนวแถวของพุทธะ ตามแนวแถวพระธรรมคำสอนของพุทธะ ตามที่พระสงฆ์สาวกที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน สาวกของพระพุทธเจ้าได้แนะนำสั่งสอนมาบอกกล่าวให้กับพวกเราสาวกสังโฆ จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ เราไม่ได้กราบ ปูนไม่ได้กราบทองเหลืองทองแดง เรากราบพระคุณพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ท่านแนะนำสั่งสอนจะทำยังไง ที่พระคุณจุดนั้นที่ท่าน ได้เมตตาแนะนำสั่งสอนพวกเรา นี่แหละ ถ้าพวกเรา กราบแบบโง่ก็ได้แต่โง่นะ ถ้ากราบแบบฉลาดก็ได้ฉลาด ถ้าเราสร้างแบบโง่ก็ได้โง่ถ้าเราสร้างแบบฉลาดก็ได้ฉลาดนะ ได้ปัญญาได้มรรคได้ผล เป็นหนทางของเรา ที่จะเดินสู่มรรคผลนิพพานได้ คนเราเนี่ย ก่อนที่จะเกิด อาจารศรัทธาคือศรัทธาเบื้องต้นบางคนมันเกิดต่างกันนะ บางคนก็เนี่ยได้เห็นพระพุทธรูปได้เห็นพระเจดีย์ บางคนก็อยู่เมืองไทยก็เฉยก็ไม่มีอะไร พอไปเห็น สังเวชนียสถานอินเดีย พอไปกราบท่านั้นก็โอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริง น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้ เกิดศรัทธา อย่างแรงกล้าก็ฝังในจิตในใจของแต่ละคน มันมีได้ทั้งนั้นแหละ เออ เออไม่ใช่ว่ามันจะเกิดศรัทธาอย่าง อย่างที่เราต้องการเพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้มองหลายมุม มองหลายแนวทาง จะทำยังไงจึงจะเกิดศรัทธา ให้คู่คน ถึง ก้าวเดินออกจากจุดกิเลสราคะโทสะโมหะ จนถึงมรรคผลนิพพานได้นี่ แต่สรุปแล้วก็คือต้องยกเชิดชูบูชาว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยเลิศกว่า เราไม่ได้เราไม่ได้เชิดชูบูชาว่าอามิสบูชาเนี่ยเลิศกว่าไม่ใช่นะ พวกเราได้ยินยินมาที่ไรหลวงพ่อมีแต่ปฏิบัติบูชานะลูกหลานนะ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะ พระสงฆ์ในครั้งพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ประสูติ พระสงฆ์ก็มาลุมมาตุ้มแต่องค์หนึ่งปลีกตัว หลบไปภาวนา พระสงฆ์ก็นำมาฟ้องพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้นน่ะ ทั้งที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานอยู่แล้วก็หลบปลีก ปลีกตัวนะ พระพุทธองค์ก็เรียกมา พอพระสงฆ์ไปฟ้องนะ เรียกมาก็ถามทำไมเธอจึงไม่มาช่วยหมู่พวกเพื่อน ทั้งที่เราจะปรินิพพานอยู่แล้วนะ พระองค์นั้นก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์ทราบรู้ว่าพระองค์จะปรินิพพาน แต่ข้าพระองค์ยังมีกิเลสอยู่ กิเลสอยู่ในหัวใจข้าพระองค์มีอยู่เพราะนั้นข้าพระองค์จะ ชำระกิเลส ให้หมดกิเลสก่อนพระพุทธองค์ปรินิพพานถ้ามีปัญหาในจิตใจข้าพระองค์จะเข้ามากราบทูลถาม ในขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ เพราะนั้นข้าพระองค์จึงหลีกออกจากหมู่ไปเร่งภาวนา เร่งความภาคเพียรปฏิบัติ พระพุทธองค์บอกว่านี่แหละควรจะเป็นตัวอย่างพระองค์นี่แหละ นี่ว่าปฏิบัติบูชาเราตถาคต เรา ยกย่องเชิดชู ว่าการปฏิบัติบูชานั้นเลิศกว่า อามิสบูชานะ ทั้งที่พระพุทธเจ้าจะตำหนินะพระพุทธเจ้ายกย่อง เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ ถึงจะท่านจะยกย่องปฏิบัติบูชาก็จริง แต่พระทั้งหมดไม่ปฏิบัติพระพุทธเจ้าล่ะหนีไปหมดล่ะ มันถูกต้องไหม ก็ไม่น่าจะถูกต้องอีกเหมือนกัน พระพุทธเจ้ายกย่องว่า ปฏิบัติบูชาพวกเราไม่ต้องปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านจะหิวก็หายยังไง เราไม่ต้องเข้ามาใกล้ ให้พระพุทธเจ้าอยู่ตามลำพังเราไป ภาวนาของใครของเรา มันถูกไหม มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันเพราะอะไร มันสุดโต่ง โง่อีกแบบหนึ่งอีกเหมือนกัน สถานการณ์อย่างนี้เราควรปฏิบัติอย่างไรกาลเทศะการสถานที่บุคคล เพราะนั้นหลวงพ่อมีแต่แนะนำบอกกล่าวให้พวกเรามองได้หลายแนวได้หลายแนวทางในหลายในหลาย แนวความคิด แต่จะให้ความคิดนั้นมามัดคอตัวเองนะบ่าเนี่ย คิดมากๆเข้าไปวิตกกังวลไม่ใช่เราต้องแยกแยะให้ออกต้องใช้ปัญญานะ ถ้าคนมีปัญญานะ อะไรมันไม่สุดโต่งทั้งนั้นล่ะไม่หัวชนฝานะพูดง่ายๆแล้วก็ไม่ลืมตัวอีกต่างหาก ถ้าคนมีปัญญาไม่ลืมตัวข้าอยู่ในสถานะไหนอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้นะ เออเนื่อเมื่อเป็นอาจารย์ก็ไม่ลืมตัวในเมื่อเป็นลูกศิษย์ก็ไม่ลืมตัว ในเมื่อเป็นญาติเป็นโยมก็ไม่ลืมตัว ในมาอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ก็ไม่ลืมตัวเมื่ออยู่ห่างครูบาอาจารย์ก็ไม่ลืมตัว เออมองตัวข้านี่คือใคร เอออีกสักวันข้าจะต้องตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นนะข้านะ นี่แหละ ถ้าอยู่ณสถานที่ใดไม่ลืมตัวนั้นดีทั้งนั้นล่ะลูกหลานนะให้มองตัวมองให้มองเจ้าของ อย่าลืมเจ้าของเราอยู่ในสถานะไหนนะ <coughs> หลับพอในทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง <coughs> เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรสูยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวเวนะ <coughs> สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต